Hostile the Charlie. control area. We UAV in เฮ้ยโอ้โหเกาวอเก้าวอหมดหมดนี่นี่แผนที่ใหญ่มากแล้วแล้วคนก็เยอะมากด้วยสองฝั่งฝั่งแล้วเท่าไหร่วะน่าจะหกสิบกว่าคนหรือมั้งพอๆกับไอ้นี่คอนเฟิสในเบตันฟิวอะ หรือเปล่าอะเนี่ยจะไม่รู้เหมือนกันมันเป็นโหมดแบบสงครามเลยอ่ะแฟนไม่ต้องซื้อเวนเทฟิลหรอกซื้อเกมนี้คุ้มตรงนี้สักพักตู้มคาระเบิดไอ้คาตายเนี่ยดูสิสิ่งเยอะเลยกดแถบไะ หมดสงครามเลยฮอร์แม่งนี่ไปขึ้นหอไปเลยเอาเอี่ไหนไอะปิดปิดขึ้นหอไปเลยอย่าขึ้นรถถังอะมันนี่มีปืนอะไรให้ใช้หรือว่าไงวะโอ้มีมีคนหยิบอปีจีไหมละ่ะไอมีมีเองอะลดลมได้ไม่ได ตรงอย่างนี้มันพากูตายพี่โอ้ยเรอลมกลุ่มดีกว่าปะเอ้ยไม่นะดีถูกยึดแล้วโอเคดีกันมาละ สีพี่สีโนยึดอยู่เร็วๆๆกลังไปกลังไปเฮ้ยโอ้ยจ The enemy took Alpha. Hmm. Enemy securing Delta. Our UAV is orbiting the area. We're taking Charlie. Objective Echo secure. Can you see him. Hmm, Quick fix activated. The enemy taking. เอ้ยมีคนแย่งยึดทั้งยังมันนะไหนโอ้โหโอ้หืมโอลเราดินยึดแท็กซี่จุดเลยวะหาแล้ว

เฮ้ยพิษนัง่งบนรถถังแล้วมันเล่นยังไงวะเนี่ยไม่เคยเล่นเลยโอ้ยออกไปดีกว่าไม่ได้ใจเลยเว้ยฮะ ออกเกรถถัดงดีกว่าไม่ค่อยได้ดังใจเดยเฮ้ย,อยโอ้โหโดนฆ่าตายเฮ้ยอ้ยเพื่อนมันคุ้มกันรถถัง Enemy UAV active. Enemy counter UAV is active. Hostile cruise missile launched. Hello, oh,

ôi chứ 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 nó thằng sạch tù ồ nó thằng Hostile UAV in the area. We control Charlie. Got the sniper. Enemy UAV active. Oh, of the we hold the advantage. Take it, Hope. Friendly SAE launched. Friendly UAV online. Friendly UAV on station. Friendly cruise missile inbound. Hostile gunship entering the AO. วานตอนนี้เที่ยงคืนแล้วตอนนี้เที่ยงคืแน,นคแล้วเนี่ยเที่ยงคืนแค่นาทีอุย้ยโดออนเลยวะเนี่ยโอ้ยเจ็บจริงจังเลยเกือบชนะแล้วพี่มันต้องเอาอะไรอ่ะนู่นกันนะจะจะห้าร้อยหรอ

Ui! Enemy securing Charlie. Hmm, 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 โอ้ยจะจะตายเพราะอ้ฮอตลอดเลยมั้งยิงเลยหลังสะพานแล้วนะ นี่ลงมาทันเนี่ยมันลงมาตรงเนี้ยกันนะมไม่นาบีถูกดิ ออกไฟก็ตายแล้วนีน่รถถังเราหลังได้ Ồ, ờ, ở bên này thì chắc chắn sẽ chết tất cả mọi người Để bị tự giới thiệu với mọi người Anh... anh đang chăm 300. ไม่สามร้อยหรอนึก่ก็สองร้อยห้าสิบอะตอนแรกก็นึกว่าจะห้าร้อยมันขับรถไปไหนของมันวะนะจุดรีนี่ปลอดภัยสุดแล้วเนี่ยปลอดภัย,ภยจากพวกรถถังกับรถคันอื่นเนี่ย ชุดอื่นโคตรเสี่ยงเลยสวยมีคนฝอยมันกลางอากาศยังไงกูตายซีเบาะปลอดภัยยังไงปลอดภัย มาดิเจอรอยนัดกูว่กามาอืมโดน โอเคชนะโอ้กาวว์ป like. ิดท้ายได้หมดฝึกยิงใหญ่เนี่ยลูกซองเนี่ยพี่ที่ผมพูดถึงมันเป็นลูกซองธรรมดาแต่ว่ามันแต่งแบบ่นี่แต่งให้มันยิงรัวเลยใช่อืมที่ฟุกกับผมแม่งไม่ได้ต่างกันเลยดูดิระดับแย่มากเลย อ่าเรียบร้อยหมดเขตแล้วน่าจะไม่ได้แล้วหมดแล้วล่ะ